สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Diary Journey Tarot วันนี้มาในหัวข้อที่ว่า สัตว์เลี้ยงตัวน้อยรู้สึกกับเรายังไงนะ ก็มีให้เลือก หก กองนะคะ กองหมายเลขศูนย์ กองหมายเลขหนึ่ง กองหมายเลขสอง กองหมายเลขสาม กองหมายเลขสี่ และกองหมายเลขห้าค่ะ ก็ลองตั้งสมาธินะคะ แล้วนึกถึงสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเรา จากนั้นเลือกไพ่ที่ดึงดูดสายตาที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย กองที่ศูนย์นะคะ มาดูกันว่าน้องเขารู้สึกอย่างไรกับเรากันก่อนเลย นี่ค่ะ Wheel of Fortune เหมือนน้องรู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตนะที่ได้มาพบกับคุณ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาอ่ะมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ การที่อยู่กับคุณทำให้โลกของเขาสดใสไปทั้งใบเลย แล้วเขาก็รักคุณมากๆด้วยนะ เขามีความสุขที่คุณเลือกเขามาเป็นสัตว์เลี้ยง แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาอะมันจริงใช่ไหม มันเหมือนฝันไปเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณรักเขาดูแลเอาใจใส่เขา มันทำให้เขาแบบ อุ๊ย มีความสุขมาก เขาไม่อยากจะเชื่อเลย เหมือนแบบเป็นความฝันที่มันกลายเป็นจริงเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วเขาคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน อ่า เดี๋ยวขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ Three of Cups Four of Wands Travel อืม เขาอะมองว่าเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวเหมือนกันนะ แบบชอบไปไหนไปกัน แล้วเขามองเราอะว่าเป็นเหมือนเพื่อนที่ดี แล้วเป็นคนที่เฮฮาปาจิงโกะด้วยได้ เมื่อเวลาที่คุณออกไปเที่ยวไหนอะเขาก็อยากจะให้คุณพาไปเที่ยวด้วยนะ เหมือนไปเปิดประสบการณ์ ไปมีความสุขด้วยกัน อืม เห็นไพ่ไหมคะ ใช่ เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยอะมีความสุข แล้วไม่ว่าคุณจะไปไหน เขาก็อยากจะไปด้วยกันกับคุณนะ อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วเขาอยากบอกอะไรกับเราอ่ะ It will be better than what you expect. It's coming very soon. โอ้ เหมือนเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เรานะเนี่ย สิ่งที่มันจะมีบางสิ่งที่ใกล้เข้ามาและ มันจะมาหาเธอในไม่ช้านะ แล้วสิ่งสิ่งเนี้ยมันจะดีกว่าที่เธอคิดไว้อีก อืม เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเรา ยังไงนะ กองศูนย์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นี้เป็นข้อความนะคะว่าน้องเขาคิดอะไรอยู่เนาะ มีทั้งหมด สี่สิบเก้า ใบ แต่เดี๋ยวเราจะสับไพ่แล้วมาดูกันว่าน้องเขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาอยากจะพูดอะไรกับเรา จะ จะสับประมาณ แปด ใบนะ ประมาณ แปด ใบ อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสี่หกเจ็ดอ่ะ อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Even if I wasn't there but I still care about you ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา แต่เขาก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยคุณนะคะ เขาห่วงใยคุณนะ คุณน่ะ เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย Where are you? คุณอยู่ไหน <laughs> Am I that fat? เขาถามอุ๊ย เขาอ้วนเหรอ เขาอ้วนจริงๆเหรอ คุณชอบไปว่าเขาว่าเจ้าอ้วนหรือเปล่า แอบน้อยใจนิดนึงนะ สงสัย I just want to relax อืมเขาอะอยากจะผ่อนคลายนอนเฉยๆ อย่างนี้ ไม่ต้องไปกดดันนะคะ Play with my belly อ๋อเขาอยากให้คุณเล่นกับพุง อยากให้จกพุงเล่น น่ารัก I love you รักนะ I pretend not to hear you sometimes อุ๊ย บางครั้งเขาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินคุณแต่เขาได้ยินนะ แต่ไม่ทำ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าน้องรู้สึกอย่างไรกับเราก่อนเลย เนี่ยค่ะน้องเห็นคุณเป็น Page of Cups ก็คือคนที่รักแล้วก็คอยบอกรักเขา ส่งข้อความมาหาเขา พูดกับเขา ทำให้เขารู้สึกถึงความรักเนาะ อืม เขารับรู้ได้นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่พึ่งพาได้ดีเลยแหละ การกระทำของคุณอะมันค่อนข้างชัดเจนว่ารักและก็ห่วงใยเขา อันนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบมากเลย แล้วถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ เขาก็หวังนะว่าตัวเขาเองอ่ะจะสามารถทำให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขได้ เขาอยากจะให้คุณผ่อนคลาย คลายกังวล หันมาเล่นกับเขาจะได้เลิกกังวลสักทีประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วน้องคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน Wheel of Fortune เป็นพรหมลิขิต Justice Good Luck เขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นโชคดีของคุณนะเนี่ย ที่ได้มาเจอสัตว์เลี้ยงอย่างเขา มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วคุณก็โชคดีมากๆเลยที่มาเจอเขา สิ่งที่เขาชอบและคิดว่าคุณเป็นก็คือคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะ อืม เป็นคนเที่ยงตรง ทำอะไรเปิดเผย แล้วก็กล้าตัดสินใจ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณมากๆเลย เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ยุติธรรมมากๆ อืม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วน้องอยากจะบอกอะไรกับเรา Nothing you can do now. Take a break from your own thoughts. เออเหมือนตอนนี้คุณอาจจะกังวลคิดมากกับอะไรสักอย่างอยู่นะ เขาก็เลยบอกว่าให้คุณอะพักจากความคิดได้แล้ว พักไปก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณทำอะไรกับมันไม่ได้หรอก มันมันเป็นอดีตมันจบไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่น้องเขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องอยากจะพูดอะไร นี่ อันนี้เป็น Channel Message สี่สิบเก้า ใบนะคะ แต่ว่าเราจะเลือก แปด ใบ แล้วเรามาดูกันว่าน้องเขาคิด แล้วก็อยากจะพูดอะไรกับเรา อืม ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ และอยากจะพูดอะไรกับเรานะคะ อืม อัน อันแรก I'm happy that you are happy อุ๊ย เขาบอกว่าเขามีความสุขมากเลยนะที่เห็นคุณมีความสุขอะ แต่ว่าเขาขี้เกียจที่จะขยับร่างกายนะเนี่ย เขาอยากอยู่เฉยๆในบางที อุ๊ย you hurt my feelings sometimes but that's okay บางทีอ่ะ คุณก็พูดอะไรทำร้ายจิตใจเขานะ แต่มันก็ไม่เป็นอะไรหรอก อืม ยังไม่เป็นอะไร ยังไงเขาก็รักคุณนี่ No outside ไม่ไปเล่นข้างนอกเหรอ <laughs> น่ารัก ต่อไป I'm always here for you no matter what อืม เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ไหน I'm a good boy good girl เขาเป็นเด็กดีนะ อืม I love playing with you อืม เขารักนะที่จะเล่นกับคุณน่ะ เวลาเล่น เวลาที่คุณสองคนเล่นกันมันทำให้เขามีความสุข ต่อไป I'm working so hard โอ้ เขารู้สึกว่าบางทีเขาทำงานหนักนะเนี่ย หรือว่าคุณถ่ายวิดีโอเขาบ่อยหรือเปล่า เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาทำงานหนักจังเลยช่วงนี้ อ่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ กองหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขารู้สึกอย่างไรกับเรา อันดับแรกเลย Queen of Pentacles เขารู้สึกว่าเราอะค่ะ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มั่นคงค่ะ ในเรื่องของการงาน แล้วก็มั่นคงในเรื่องของอารมณ์ด้วย อืม เป็นคนที่แบบค่อนจิตใจค่อนข้างแบบหนักแน่นพอสมควรเลยนะ แล้วน้องเขาก็รู้สึกว่าคุณอะ Nine of Pentacles คือแบบในความคิดน้องเขาอะเป็นคนที่คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วทุกอย่างอะดูเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์พูนพร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน อืมน้องเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณเนี่ยไม่เรียกได้ว่า ไม่มีขาดตกบกพร่องเลย อาหารได้พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง แล้วคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกด้วย positivity อันนี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกเนาะ อืมแล้วเขาก็มีความสุขนะเนี่ยที่อยู่กับคุณ ว่าเป็น energy ที่ดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วน้องคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน อืมเขารู้สึกกับเราไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คิดว่าตอนเนี้ยเราเป็นคนแบบไหนนะ มาค่ะ Nine of Pentacles อีกแล้ว เหมือน Nine of Pentacles เนี่ยมันหมายถึงคนโสดก็ได้นะ เหมือนเขารู้สึกว่าเราอะ สามารถมีความสุขได้ด้วย ตัวคนเดียวโดดๆ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรใครเลยอะ อืม มีความสุขได้ด้วยตัวเองรวมถึงหน้าที่การงานไม่ต้องพึ่งพาใครเลย แต่ช่วงเนี้ยเหมือนน้องรู้สึกว่าเขาอาจจะเห็นว่าเราอะ ดูนิ่งๆไปนะ อืม เขาอาจจะกังวลอยู่ว่าทำไมเราถึงนิ่งกระจังช่วงนี้ คิดอะไรอยู่นะ prosperity ค่ะ ก็เป็นในเรื่องของ แบบความสำเร็จการงานการเงินเช่นเคยเนาะ เออ เหมือนน้องเขารู้สึกว่าเราแบบ เข้มแข็งมั่นคง แล้วเขาก็คิดด้วยว่าเราอะ เป็นคนที่ หนักแน่นเหมือนกันคิดน้องคิดกับรู้สึกเนี่ย ตรงกันเลย แต่ช่วงนี้น้องเขาจะกังวลว่าทำไมคุณถึงอยู่นิ่งๆอันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องอยากจะพูดอะไรกับเรานะคะ Do what you have to do ทำในสิ่งที่เธอต้องทำ อืม Stop confusing yourself อ่ะ อันนี้เป็นสิ่ง เป็นข้อความที่น้องอยากจะพูดเนาะ น้องเขาอาจจะสัมผัสได้ว่าช่วงเนี้ยคุณดูกังวล ก็เลยอยากจะให้คุณน่ะ หยุด หยุดทำให้ตัวเองสับสนได้แล้ว แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำนะ อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องเขาคิด แล้วก็อยากจะพูดอะไรกับเรา อ่า อันนี้เป็นข้อความนะคะที่ จะบอกว่าตอนนี้น้องเขาคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวเราจะเลือกแปดใบเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน I'm working so hard อ่าข้อความเหมือนกองที่สองเลย ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาก็ทำงานค่อนข้างหนักนะเนี่ย อาจจะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเขาอะไรอย่างนี้ เขาก็รู้สึกว่า อุ๊ย มันเหมือนเป็นการทำงานเลย ทำงานหนัก I'm happy that you are happy โอ้ เขามีความสุขที่เห็นคุณมีความสุขนะ I am a good boy good girl ฉันเป็นเด็กดีนะ I love playing with you เออเขาชอบเล่นกับคุณ ไหนดูต่อไป I do really miss you อ๋อตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย No outside ไม่เล่นข้างนอกเหรอ <laughs> อุ๊ย you hurt my feelings sometimes but that's okay บางทีคุณอาจจะพูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจเขาเนาะ แต่ก็ไม่เห็นแต่สำหรับเขาอะมันไม่เป็นอะไรหรอก อืม เขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก เขาให้อภัยคุณเนาะ I think I'm beautiful ฉันคิดว่าฉันสวย อุ้ยเป็นแมว อาจจะเป็นน้องแมวน้องหมาสัตว์เลี้ยงที่แบบค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอยู่นะเนี่ย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กองที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำถามที่ว่าน้องรู้สึกอย่างไรกับเราก่อนเนาะ เหมือนตอนนี้ค่ะน้องเขาสัมผัสได้ว่าคุณกังวลกับอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนจะเป็นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน อืม ทำให้ช่วงเนี้ยคุณดูเหมือนแบบวิตกกังวลแล้วก็ดูนิ่งๆไป เหมือนพูดน้อยลง อืม ใช่น้องเขาก็เลยเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมคุณนิ่งๆไป ทำไมช่วงนี้ดูเงียบๆ เหมือนแบบอยู่ตัวคนเดียว อยู่ในความคิดของตัวเองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่น้องเขารู้สึกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วน้องคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน อืม Beauty Ace of Swords Four of Pentacles เหมือนน้องก็คิดว่าเราเป็นคนที่ดูดีนะ เออ สวยหล่อ แล้วเราอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับ ชัดเจนในเป้าหมาย ใช่ เป็นคนที่เหมือนกับใช้เหตุผลในการทำอะไรแต่ละอย่าง แล้วก็เหมือนคุณค่อนข้างที่จะหวงแหนอะไรบางอย่างด้วย อาจจะแบบบางทีคุณอาจจะไม่ได้ซื้อของตามใจเขามากอะไรเงี้ย แต่มันทำให้เขาคิดว่า อ๋อ คุณเป็นคนที่แอบหวงเงินนะเนี่ย <laughs> ใช่ ใน ในความคิดน้องเขานะ เออ เหมือนคนที่แบบว่าใช้เหตุผลก่อนในการตัดสินใจซื้ออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะคิดไตร่ตรองพิจารณา อ่า แต่ในความคิดเขาเนี่ย beauty อ่ะ เขามองว่าเราเป็นคนดูดี อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา Trust your gut Trust the timing of your life Trust สองอันเลย เหมือนเขาอยากให้เราเชื่อนะ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าอนาคตอะมันจะมีสิ่งดีๆตามมาแน่นอน อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องเขาคิดแล้วอยากจะ พูดอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะสับ ข้อความ แปด ใบเนาะ ในนี้มีอยู่ สี่สิบเก้า ใบ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องเขาอยากจะพูดอะไรกับเรา อืม อืม ต่อไป อืม I want to support you เขาอยากจะสนับสนุนคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อ่ะ เขาคอยเป็นกำลังใจให้ I'm sorry but I still do it anyway <laughs> เหมือนเขาบอกว่าเขาขอโทษนะ ที่บางอย่างการกระทำของเขา มันทำให้คุณอะ โกรธหรือเสียใจ แต่เขาก็จะทำอยู่เนี่ยแหละ เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง Play with my belly เขาอยากให้คุณจกพุง เออ จกพุงหน่อย ไหน Do you love me? รักเขาไหม อืม บอกรักเขาบ้างเหมือนเขาอยากให้คุณบอกรักเขาบ่อยๆนะเนี่ย ต่อไป I pretend not to care but I do บางทีเขาก็ทำเป็นแบบไม่สนใจคุณ ไม่ใส่ใจเนาะ แต่ความจริงเขาสนใจนะ รักนะแต่ไม่แสดงออก ต่อไปค่ะ อุ๊ปส์ อุ้ยเหมือนกองที่สามเนี่ย เหมือนน้องเขาแอบไปทำอะไรผิดมานะ อืม I know I'm stubborn but you love it <laughs> เขารู้นะบางทีอ่ะเขาก็ค่อนข้างดื้อ แต่คุณก็รักเขาที่เป็นแบบนี้แหละ <laughs> You are my best friend คุณน่ะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขาเลยนะ อืม เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ กองหมายเลขสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องเขารู้สึกอย่างไรกับเราก่อนเลย อันดับแรกนะคะ Two of Pentacles เหมือนน้องเขาสัมผัสได้ค่ะว่าช่วงนี้คุณเหมือนกับ ลังเล คุณรู้สึกลังเลกับอะไรบางอย่างอยู่ แล้วน้องเขารู้สึกว่า คุณอะควรที่จะเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้ อืม แต่ช่วงเนี้ยคุณดูนิ่งๆไป เหมือนกับกำลังปรับทัศนคติอะไรบางอย่างในตัวอยู่ อ่า อันนี้คือสิ่งที่น้องเขารู้สึกกับคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แล้วน้องคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน Three of Wands Nine of Cups Happiness อันดับแรกเลย น้องเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มองการไกลเนาะ เวลาที่คุณอยู่นิ่งๆเนี่ย น้องเขาแบบ คิดเลยว่าคุณอะ จะต้องวางแผนอะไรบางอย่างแน่นอน อ่า ช่วงนี้คุณกำลังแบบ คิดอะไรแล้ว แล้วสิ่งที่เขามองเลยนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข แบบสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคนเดียว เออ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาใครเลย เนี่ย แล้วเขาเวลาที่เขาอยู่กับคุณอะ เขารู้สึกว่าแบบ เออ มันเป็นความสุข ที่แบบ มันไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรให้มันมากมายเลยอะ อืม เหมือนคุณก็ไม่ได้คาดหวังว่าให้เขาอะเป็น ส่วนเติมเต็มความสุขให้คุณ แล้วเพราะว่าคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้ แล้วด้วยความที่คุณเป็นแบบนี้ มันทำให้เขา เวลาเขาอยู่กับคุณมัน ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย อืม เพราะคุณไม่ได้คาดหวังในตัวเขา แต่คุณพร้อมที่จะรักที่เขาเป็นเขาแบบนี้ อืม ที่น้องเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วน้อง อยากจะบอกอะไรกับเรา Just do it อ่า เหมือนตอนนี้คุณอาจจะลังเลอะไรบางอย่างก็ทำไปเลย ไม่ต้องคิดมาก อ่ะ ต่อไป All you have to do is sit and let it be แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรลงไปอ่ะ ผลมันจะเป็นอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ปล่อยมันไป แล้วก็นั่งลง นั่งมอง ผลงานของตัวเอง ไม่ต้องไปแบบคิดมาก อืม เขาอยากที่จะสนับสนุนเราเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า น้องเขากำลังคิดอะไรอยู่และอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะสับไพ่แล้วก็เลือก ข้อความแปะข้อความเนาะ อุ๊ย ไหล <laughs> อ่ะ มาดูกัน แปดใบ มาค่ะ Photo again เอาเหมือนช่วงนี้เราแบบเราเป็นคนชอบถ่ายรูปเขาหรือเปล่า เวลาที่คนยกมือถือขึ้นมาเขาอาจจะคิดว่า อ่ะ ถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ อืม I don't like the food โอ้ <laughs> เขาไม่ชอบอาหารเหรอ เขาไม่ชอบอะไรอ่ะ คุณให้เขากินอะไร <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่ชอบ ไหน I miss you อืม คิดถึงนะ You are my everything คุณเป็นทุกอย่างของเขา Where are you คุณอยู่ไหนอะตอนนี้ โอ้ คิดถึงนะเนี่ย Even if I wasn't there but I still care about you ถึงแม้เขาตอนเนี้ยเขาจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ แต่เขาก็ยังรักนะ แล้วก็ห่วงใยคุณเสมอ I'm just curious อ๋อ อันนี้เหมือนอารมณ์แบบว่าบางทีที่เขาทำพฤติกรรมอะไรแปลกๆไปอะเพราะว่าเขาแค่สงสัยไง อืม เขาไม่ได้ดื้อนะ Where have you been? คุณไปอยู่ไหนมา อุ้ยกล้องนี้เหมือน เนี่ย Where are you? Where have you been? I miss you เหมือนคุณกับน้องอะอาจจะไม่ได้เจอกันหรอมันอาจจะไม่ได้เจอกันนานอะไรงี้ น้องเขาก็เลยคิดถึงนะเนี่ย อืม อ่ะ ก็มีเท่านี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ฝาก subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ กองหมายเลขห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับเราก่อนเนาะ Three of Swords เหมือนน้องเขาสัมผัสได้ว่าเรากำลังเสียใจกับอะไรบางอย่างอะ อืม เหมือนพอ energy เป็นแบบนี้มันทำให้น้องเขาก็เสียใจนะที่คุณที่เห็นคุณเสียใจ แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าเหมือนช่วงเนี้ย คุณกำลัง รออะไรบางอย่างให้มันดีขึ้น อืม แล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ไม่ว่าคุณจะรออะไรบางอย่างก็ตามแต่ เพราะเขารู้ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่แบบ มีพร้อมทุกอย่าง เป็นที่รักของเขา แล้วเขาก็อยากที่จะ support คุณด้วย ไม่ว่าตอนเนี้ยคุณจะรู้สึกอะไร ก็ตามแต่เขาอยากจะให้คุณหันกลับมามองเนาะ ว่าคุณมีคนที่คอย รักแล้วก็ห่วงใย อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน Finding the Fool King of Swords อ่ะ นี่เลย น้องเขาคิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีไอเดียอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วเป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์ เหมือนเราก็อาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบเดินทางไปไหนมาไหนด้วยแหละ อันนี้คือมุมมองที่น้องเขาคิดเนาะ อืม และอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเขารู้สึกว่าเหมือนน้องเขาคิดอะค่ะ ว่าคุณอะ เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวด เออ คิดว่าเราเป็นคนที่เข้มงวด แล้วก็ยึดมั่น กับตรรกะเหตุผล เหมือนเวลาคุณจะทำอะไรอะ คุณก็ต้องคิดก่อนแล้วว่ามันเหมาะสมไหม อ่า จนบางทีน้องเขาก็รู้สึกว่าคุณ ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับเขานะ ในบางครั้ง อืม แล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าว่าน้องเขา อยากจะบอกอะไรกับเรา It's not safe มันไม่ปลอดภัยนะ Release attachment to the outcome เหมือนน้องเขาเป็นห่วงเราเนาะว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะ เหมือนพฤติกรรมอะไรบางอย่างอะมันอาจจะไม่ปลอดภัยกับตัวคุณ แล้วเขาอยากจะพูดอีกว่าอยากให้คุณอะ ปล่อยความคิดที่อยากจะควบคุม แล้วก็ความคิดที่อยากจะให้ผลลัพธ์มันออกมา ให้มันได้ดั่งใจ อืม อยากให้ปล่อยไป อืม ไม่ว่าคุณจะอยากให้ สิ่งสิ่งนั้นอะผลลัพธ์มันออกมาดีแค่ไหนก็ตามแต่ ยิ่งคุณไปแบบ กังวลอะ อยากให้ผลลัพธ์มันเป็นอย่างใจ มันก็ยิ่งให้คุณเครียดเปล่าๆ อ่า อันนี้คือสิ่งที่น้องเขาอยากจะพูดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นข้อความ ของน้องว่าน้องคิดแล้วก็อยากจะพูดอะไรออกมาเนาะ เดี๋ยวเราจะสับไพ่แล้วก็ เลือกมาแปะใบ อืม แล้วตอนนี้น้องเขาแบบ คิดอะไรอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาดูกันค่ะ I want your attention โอ้ย เขาอยากให้คุณหันมาสนใจเขาบ่อยๆนะเนี่ย อืม ไหน Why are you sad อืม จริงๆด้วย เขาสัมผัสได้นะว่าตอนนี้คุณกำลังเสียใจกับอะไรบางอย่างอยู่ I pretend not to hear you sometimes บางทีเขาก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะ เวลาคุณพูดอะไรหรือแบบเรียกชื่อเขา แต่เขาความจริงแล้วเขาได้ยินนะ แค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน Play with me เล่นกัน เล่นกับเขาหน่อย I miss you อ่า เขาคิดถึงนะ คิดถึงคุณนะ ไหน I'm too lazy to move บางทีเขาก็ขี้เกียจ เดินนะ ขี้เกียจขยับตัว เข้าใจเขาหน่อย <laughs> No diet please เขาไม่ชอบที่คุณจับเขาลดน้ำหนักอ่ะ อืม ต่อไป I'm sorry but I still do it anyway เขาก็ อืม เขาแบบขอโทษนะ แต่ถึงแม้เขาจะขอโทษ แต่เขาก็จะทำแบบเดิมเนี่ยแหละ <laughs> เออ ก็ มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ฝาก subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ